เป็นไปไม่ได้หรอก การทดสอบที่สองคือการจัดการกับวิญญาณของผู้ทรยศ มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอก ถึงแม้ความแข็งแกร่งของพวกมันจะเหลือแค่หนึ่งในสิบของพลังดั้งเดิม แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเจ้าจะผ่านมันไปได้เร็วขนาดนี้ พวกเจ้ารอข้าก่อนเถอะ ถ้าองค์ชายคนนี้จัดการพวกมันเสร็จแล้วจะกลับไปจัดการพวกเจ้าต่อ หลีซ่งเถียนพวกเราจะทำยังไงกันดี พวกเจ้าจะถามไปทำไมกัน พวกเราแค่ไปจัดการพวกมันให้สิ้นแล้วก็จบ งั้นพวกเราก็ไปกันเถอะ เจ้าหนูเจ้ากล้าลอบโจมตีข้างั้นเหรอ พวกเจ้าใช้ประโยชน์จากการที่ข้ากำลังสู้กับพวกวิญญาณแล้วมาลอบทำร้ายข้างั้นเหรอ ข้าว่าตอนนี้พวกเรารีบไปกันเถอะ ข้าขอตีเจ้าสักครั้งหน่อยละกัน เฮ้อ นี่มันแปลกมาก ข้าเองก็ดูอยู่มานานแล้ว มีผู้เข้าทดสอบสามคนที่ผ่านภูเขาลูกที่หนึ่งมาได้ แต่พวกเขายังไม่มีคะแนนเลยแม้แต่คะแนนเดียว ผ่านไปตั้งขนาดนี้แล้ว เสียเวลาเปล่าจริงๆ พวกเขายังไม่มีคะแนนเลยแม้แต่คะแนนเดียวเลยด้วยซ้ำ นี่คงเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีของการประเมินของสำนักตงเทียน ที่มีคนทำคะแนนได้แค่ศูนย์ ภูเขาลูกที่สอง ดูเหมือนการทดสอบครั้งนี้จะเป็นการใช้สายเลือดวิญญาณสินะ ข้าจะไปเป็นคนแรกเอง สายเลือดวิญญาณ หมัดเหล็กไร้พ่าย ข้าจะพยายามให้มากที่สุดแล้วกัน แมงมุมโลหิต สายเลือดวิญญาณ เก้าคะแนน ดูเหมือนยิ่งสายเลือดวิญญาณสูงเท่าไหร่คะแนนก็ยิ่งมากขึ้นด้วย พวกเรารีบไปกันเถอะ แล้วพวกเราจะทำไงต่อล่ะ พวกเราจะต้องได้คะแนนมากที่สุด